สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หม่อมถนัดแดกแต่งงานแล้ว แฟนคลับแห่ยินดีเพียบ หม่อมถนัดแดก จูงมือแฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์เป็นยูทูบเบอร์สายกินฝีปากกล้าที่หลายๆ คนรู้จักดีสำหรับหม่อมถนัดแดก หรือเสกศสวัสดิ์ชอบชิงชัย ที่นอกจากจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วยังเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงถนัดแดก ซึ่งงานนี้ก็เพิ่งเปิดตัวร้านใหม่ไปคือตามใจปรารถนาหรือ As You Wish ซึ่งเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมานั้น งานนี้ก็ได้มีข่าวดีเมื่อดีเจภูมิได้มีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมเป็นภาพของหม่อมถนัดแดกกับแฟนสาวที่อยู่ในชุดแต่งงานพร้อมกับแคปชั่น ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายและน้องสาวด้วยนะครับ Love you both ครับ ซึ่งงานนี้ก็ต่างมีชาวเน็ตนั้นเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจาก Viral Feed Pro ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ